สวัสดีครับ ผมเลืองเมืองน้ำดำ วันนี้ได้มาทำรายการ กับผู้ใหญ่ใจดีนายกสำเนียง วิมาเณย์และภรรยานะครับคุณกิติกาวิมาเณย์มามอบสิ่งของครั้งนี้นะครับ ทางช่องของเราก็ขอขอบคุณที่ให้มาทำรายการช่องของเรานะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนายกสำเนียงให้มาทำรายการทางช่อง YouTube วิเชียรเชียงกงของเรานะครับฝากทาง FC แล้วครับแล้วก็แฟนเพจด้วยนะครับ ที่ติดตามของเรา ชมของเราในขณะนี้นะครับ
เอามาทางไหนได้ไหมล่ะ โอ้กูจะดอกจาก
ทำนั่นละ
ไปทางใด
เครียดละ พอแล้ว ทางเรื่อง บัตร
อัน ไม่ได้บัง
วันนี้ก็ทีมงานของท่านนายกก็ เตรียมพร้อมแล้วครับวันนี้ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านนายกสำเนียงและทีมงานนะครับเตรียมพร้อม ที่จะมอบ สิ่งของให้ศูนย์พักคอยที่ตำบล โนนศิลาเลิงอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราครับ กำลังทยอยมาแล้วครับทางทีมงานของท่านนายกสำเนียงนะครับ เป็นผู้ช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดนะครับท่านนายกสำเนียงเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนตำบลของเรา มาตลอดนะครับ ครับบรรยากาศก็ตอนนี้กำลัง จะ มอบสิ่งของนะครับ ตอนนี้ ขอเป็นกำลังใจสู่ภัยโควิด -19 จากใจ นะครับ 17 สิงหาคม 2564 นะครับ โรงพยาบาลสนามชุมชน ระดับตำบลนะครับ องค์การบริหารส่วน ตำบลโนนศิลาเลิงอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศเริ่มมอบสิ่งของให้แล้วครับ ทางทีมงานของท่านนายกสำเนียง ทางนายกสำเนียงผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มามอบสิ่งของตอนนี้กำลังทยอยมาเรื่อยนะครับสำหรับทีมงานของท่านนายกสำเนียงนะครับ โอ้ยเป็นกันเองครับดีใจหลายครับ มีผู้ใหญ่ใจดีมามอบสิ่งของซอยเหลือดูแลพี่น้องตำบลของเฮาดีใจครับ ตอนนี้กำลังทยอยเข้าไปนะครับ มอบเรื่อยๆนะครับ ถ่ายรูปกันนะครับ ก็ ขอเป็นกำลังใจสู่ภัยโควิดนะครับ ผู้ใหญ่ใจดี ท่านนายกสำเนียง วิมาเนและภรรยาคุณกิตกาวิมาเนนะครับ มาเป็นกำลังใจสู่ภัยโควิด และมามอบสิ่งของ จำพวก น้ำดื่ม มาม่าปลากระป๋องนมและอาหารแห้งต่างๆหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือสบู่มามอบ ที่ศูนย์พักคอยอบต.โนนศิลาเลิง อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามในระดับพื้นที่รับรองผู้ป่วยติดเชื้อกลับมารักษาตัวตามภูมิลำเนาของตัวเองตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ท่านนายกสำเนียงเป็นห่วงเป็นใยพี่น้อง ประชาชนตำบลโนนศิลาของเรามาตลอดไม่ว่าจะเป็นงานมงคลงานขาวดำงานพิธีต่างๆของตำบลและหมู่บ้านของเราท่านนายกสำเนียงช่วยเหลือมาโดยตลอดครับคอยห่วงใยเป็นขวัญและกำลังใจพี่น้องมาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรติดต่อเรียกใช้ท่านได้นะครับ เป็นกันเองที่สุดพร้อมทีมงานคุยกับท่านได้ตลอดเวลานะครับท่านนายกสำเนียงแบบเป็นกันเองกันเองนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่รับชมทางช่องกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับช่องของเรา วันนี้นะครับ ทางทีมงานของท่านนายก พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ ผ่าน เป็นจังได เนาะในฐานะประชาชนคนหนึ่งเนาะท่านสาครสุรสันต์อยู่ไสเนาะสาคร ท่านสาครสุรสันต์อยู่ไสเนาะเนาะ ครับท่านสาครสุรสันต์ ท่านสาครครับเป็นจังไดเนาะการมามอบในครั้งนี้นะครับเป็นจังไดในฐานะเป็นผู้นำท้องถิ่นมาก่อนเป็นผู้นำท้องถิ่นมาก่อน ขอกล่าว การมอบครั้งนี้ของท่านนายกด้วยครับท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านนายกเสนียงมอบไม่เลยครับ
ครับผมนี่ในฐานะที่ผมเป็น ภาคประชาชนอดีตผู้นำชุมชนมาก่อน ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีของพี่น้องชาวตำบลโนนศิลาเลิงโดยเฉพาะโรงพยาบาลสนามของอบต.ตำบลโนนศิลาเลิงนี่ยังขาดคือสิ่งของต่างๆที่จะดูแลซอยเหลือ นะครับพี่น้องที่เขามาการรักษาหรือพักฟื้นในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ดังนั้นถือว่า ท่านอดีตนายกสำเนียงวิมาเน่พร้อมโดยคุณติกาวิมาเน่เพิ่นนี่ ห่วงใยใส่ใจพี่น้องอย่างมากมายนะครับในการ มอบสิ่งของที่ได้มอบบ่ว่าจะเป็นเยี่ยวบ่ว่านะครับมาม่าปลากระป๋องบ่ว่าจะเป็นน้ำนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นความจำเป็นของพี่น้องนะครับที่ท่านนายกนะครับสำเนียงวิมาเน่พร้อมด้วยแม่บ้านเพิ่นหรือว่าคุณกิติกานะครับนี่คือความห่วงใยใส่ใจกับชุมชนของตำบลโนนศิลาเลิงต้องกราบขอบพระคุณท่านนะครับ พี่น้องชาวตำบลโนนศิลาเลิงในฐานะกับผมนะครับเป็นประชาชนนะครับอีกท่านหนึ่งถือว่าขอบุญขอบคุณแต่ว่าได้ยินข่าวว่าพ่อในการมอบสิ่งของครั้งนี้ยังสิไปมอบให้พี่น้องชาวตำบลโนนศิลาเลิงทุกครอบครัวทั้งเก้าหมู่บ้านนี่คือความห่วงใยใส่ใจชุมชนกับขอบพระคุณท่านนายกสำเนียงและท่านกิติกาวิมานี่อย่างมากมายครับผม
ก็มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับ ว่าบรรยากาศเป็นไงหลังจากถ่ายภาพถ่ายอะไรรูปแล้วก็มอบให้ทางอบต.เรียบร้อยมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ โอ้มื้อนี้พี่น้องบ้านหนองคูเฮาก็มาตัวมื้อนี้พี่น้องบ้านหนองคูเฮาก็มาเจวีเพิ่นก็มาตัวมื้อนี้โอ้งานสังคมช่วยเหลือตลอดเลยนี่ ด้านการช่วยเหลือ เจ๊กล้วยมาบ่น้อเจ๊กล้วย บ่โอ้พี่น้องหนองคูเฮาทุกตำบลนะครับบ่ว่าหมู่บ้านไหนก็มานะครับ หลังจาก มอบที่นี่มองนี้แล้วแล้วก็สิได้ทีมงานของท่านนายกสิได้เดินทางไปมอบ ให้กับ ทุกครัวเรือนนะครับที่มีความเดือดร้อนนะครับเด้อ ตอนนี้ก็มาฮอดบรรยากาศทงไฮ่ทงนานะครับ บรรยากาศ นาของ แพ็ค ของตามครัวเรือนนะครับ มา ได้ ของ พาไปดูการ แพ็คของไปมอบตามครัวเรือนนะครับให้พี่น้องประชาชนตำบลโนนศิลา ให้กำลังใจในช่วงโควิด -19 ครับผม พอดีกับมาฮอดแล้วเด้อครับตอนนี้ทีมงานท่านนายกกำลังแพ็คของสีไปแจกตามครัวเรือน ต่างๆตำบลโนนศิลาเฮานี่แหละครับ เบิ่งบรรยากาศการแพ็คของนะครับเด้อบรรยากาศการแพ็คของนะครับท่านนายกสำเนียงโอ้ใจดีครับ ผู้ใหญ่ใจดี ใจถึงพึ่งได้นะครับสำหรับท่านนายกสำเนียงนะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดี อะไรคอยช่วยเหลือพี่น้องชาวตำบลโนนศิลาของเราโดยมาตลอดนะครับ โอ้ยบรรยากาศครับป้ามีแต่คนอีสานหน้าตาดีแต่ปานนี้พี่น้องเฮาไหม ปาดตัว มีอย่างแน่ มีเจลนะครับ มีเจลมีสบู่ มี ครีมมี ของใส่ต่างๆครับโลชั่นนะครับ
สบู่หน้าขาว
สบู่หน้าขาวว่าซั่น เป็นจังไดครับ ดีใจบ่ได้แจกที่ให้พี่ให้น้อง
ดีใจค่ะ
เนาะ ซอยเหลือกัน ช่วงโควิดนะครับช่วงโควิด 19 คอยห่วงใยกัน อัน หลังจาก แจกที่ แจกหรือว่าที่ ไออบต.แล้วครับแล้วก็มาดำเนินการแพ็คของ แจกตามครัวเรือนตามหมู่บ้านนะครับ ของตำบลโนนศิลาทุกครัวเรือนนะครับ โอ้เป็นบรรยากาศ แสนสวย ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับทีมงานของท่านนายกสำเนียงครั้งนี้ขอบคุณครับ